สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับฉัน Detozychannel วันนี้จะมาเล่น Livetopia กันนั่นเอง ซึ่ง Livetopia อันนี้นะคะ มันมี อัปเดตใหม่คือบ้านหลังนี้เลยทุกคนส่วน ความลับอาจจะเป็นคลิปต่อไปหรือคลิปนี้เลยนะคะ นี่ซึ่งบ้านใหม่ก็สามารถไปดูอัปเดตเองได้เลยนะคะ ก็สวยงามอยู่นะคะ เอาหนูติด ติดช่วยด้วย ติดเฮ้ยอย่าเปิดประตูดิใครขันหนูเนี่ยอย่าขันใครขันเนี่ย หนูรีบดูก่อนนะคะ นี่ว่า ค่อยมีอะไรบ้างเกมหนูยังโหลดไม่เสร็จอะเน็ตหนูช้า น่าจะไปคลิปต่อไปนะนี้ก็น่าจะนิดนึงนะจะบอกว่า
หยิบน้ำขึ้นมากิน
มันมีบ้านใหม่แล้ว บ๊ายบาย